ลงไฟฟ้าก่อนลงไฟฟ้าก่อน
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
เฮ้ยเดี๋ยว
เออไม่มีหลายที่เหรอว่ากูหลบเหรอ
ไปลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าก่อนดูหัวไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยไม่มีแม็กเหรอวะโดดช้าจังนะ
ไม่มีเที่ย ไปไหนไม่คงไม่มีใครมาหรอกมั้งเที่ยไฟฟ้าสัตว์เลยไม่ถึง นาทีนี้ไม่ได้ โอ้โหเกิดมาโคตรข่าวรู้ได้ไงวะ
เอามึงไม่ได้มานี่เหรอวะ
กูอยู่ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าอีกควาย
ไปตรงนั้น
ฟ้าละ มันน่าคน
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูกซองกู damage มันจะกากเหี้ยอะไรขนาดนั้นว่า
เข้าเข้าเพื่อนเข้ามันเจ็บวะ
ไอ้เหี้ยชุบวง
เออ
ยิงไว้ที่ไหน แม่ damage กากคิดเลยปัญญา
มันมีอีกไหม เยอะเลย
ไปไปไหมเพื่อนไปไหม
เอาไปเอาแบบนี้
ไป ไปไหนดีวะ หมู่บ้านริมน้ำแม่งได้เปล่า รถกูแรงเกินไอ้สัตว์ ลงดิ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยว
ของอยู่นี่
อะไรวะ
ไม่เห็นมีตัวเลย
ครับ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  ยิงซ้าย ยิงเหี้ยของมึงเนี่ย อุ้ยที่มาอีก ขึ้นไม่ง่ายๆตรงนี้ทันเดียว เดินดีกว่าแล้วกัน
พบศัตรูแล้ว
ที่
ของอยู่นี่
หก เรื่องนี้ในบ้าน
Double kill.
นี้ ไปนะเข้าไป คนจับตัว
ไปตรงนั้น
ให้จอดเจอคน ขับรถขับรถขับรถไปก่อนนะขับรถ เดี๋ยวเจอคน
กูอยู่ไกลสัตว์กูหายาอยู่ไม่มียา
เอาไป
ระวังนะ
ชุบเพื่อนมาช่วยกูหน่อยดิ ไม่มีใครลงมามาชุบตัวเอง
ไปตรงนั้น
คันก็คันยุงก็กัดกูเอ้ย
ขอบคุณนะ
เออตอนข้ากูไปก็ไปหนีกูไกลแหละ
บอกก็ไม่ดี
เรียกทิ้งกระสุนซองให้กูบ้างก็ได้แต่เอ้ยเก็บเรียบเลยเหรอ
มาเอาดิมาเอาดิ
ไม่มีด้วยมั้ง
Triple kill.
ขอบคุณนะ
Quadra kill! Dominate!
ไปตรงนั้น
Unstoppable! Rampage! Killing spree! Killing spree!
ไปตรงนั้น
Unstoppable!